สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับปากี Little Fat Lady Channel กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะปากี้จะมารีวิว mod จากคุณ icemunmun ค่ะ เป็น mod ประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ อ่าสำหรับผู้ที่นะคะสนับสนุนเธอผ่าน Patreon นะคะ ก็จะได้ mod เหล่านี้ใน Early Access นะคะ ในเวลาที่กำหนดไว้นะคะ ตามภาพที่เห็นนี้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับ Public Release นะคะ ก็คือคนที่ไม่ได้สนับสนุนหรือไม่สะดวกเนี่ยก็รอปลดล็อกตามเวลาที่เห็นนี้เลยนะคะ mod ที่เมื่อกี้จะมาแนะนำวันนี้นะคะสำหรับของคุณ icemunmun นะคะ ก็น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ นั่นก็คือ mod Frozen Summer Ice and Ice Cream Set นะคะ เป็น mod ที่เกี่ยวกับไอศครีมทั้งหมดเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันคร่าวๆกันก่อนนะคะ mod ตัวแรกนะคะที่มากับเซตไอศครีมนะคะ ก็คือไอศครีมบาร์แล้วก็ไอศครีม seller นะคะ ตัวไอศครีมบาร์ตัวนี้นะคะ จะมาในรูปแบบของรถแบบนี้ค่ะ ทุกคนเป็นรถขายไอศครีมนะคะ เราสามารถนะคะที่จะไปยืนเฝ้าแล้วก็ขายไอศครีมได้ค่ะ หรือนะคะทำการจ้าง เอ็น พี ซี นะคะ จะมีตัว interaction มาให้เลือกนะคะ ให้เราจ้างนะคะ สำหรับ เอ็น พี ซี นะคะ ให้มาเฝ้าแล้วเราก็ซื้อไอศครีมได้นะคะ แล้วก็ไอศครีมนะคะต่างๆที่เราจะซื้อได้เนี่ยก็จะมานะคะ เมนูส่วนหนึ่งก็จะมาจาก Cool Kitchen ค่ะ ทุกคนก็จะเป็นแบบอ่าเป็นภาคเสริมนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเครื่องทำไอศครีมใช่ไหมคะก็จะมีไอศครีมต่างๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เมนูที่มากับ mod ตัวนี้นะคะ ก็จะมี Popsicle ค่ะนะคะ แล้วก็ซอเบนะคะ ให้เราเลือกซื้อได้เลยนะคะ เพิ่มความสดชื่นนะคะในหน้าร้อนนี้นั่นเองค่ะ Object ตัวต่อมานะคะ เป็น Object ในกลุ่มของ Self Serve Ice Cream Stand ค่ะ หมายความว่า Object พวกนี้นะคะจะไม่ต้องผ่าน เอ็น พี ซี นะคะในการซื้อขายไอศครีมนั่นเอง เราสามารถกดนะคะที่ตัว Object แล้วก็ซื้อได้เลยนะคะ ตัวแรกค่ะ Ice Cream Synthesizer Dispenser นะคะ ก็คือตู้ขายไอศครีมอัตโนมัตินะคะพอกดไปแล้วเนี่ย Interaction ก็จะมีเมนูขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นเมนูของ Cool Kitchen ทั้งแบบถ้วยแล้วก็แบบโคนนะคะ แล้วก็เป็นเมนูใหม่ที่มากับ mod ของคุณ icemunmun นะคะ ในเซตไอศครีมนี้นะคะ ก็คือมีซอเบกับ Popsicle นะคะ ตัวต่อมาค่ะเป็นตัวประดับตกแต่งนะคะ ทั้งป้ายเมนูนะคะไอศครีมเมนูเนาะแล้วก็ไฟต่างๆนะคะ ที่เอาไว้ประดับเผื่อแบบอยากจะไปเปิดร้านไอศครีมแบบนี้นะคะ ไม่มีฟังก์ชันอะไรนอกจากแบบเป็นไฟเฉยๆนะคะ ประดับตกแต่ง ตัวต่อมาค่ะไอศครีม cart นะคะ ก็จะเป็นรถขายไอศครีมค่ะ แต่แตกต่างจากตัวแรกนะคะ ตัวนี้จะไม่มีแบบเมเมนูนะคะ interaction ที่จ้าง เอ็น พี ซี มาแต่เราสามารถแบบซื้อได้เลยนะคะ เป็นแบบรถแบบนี้นะคะ เลือกซื้อปุ๊บเมนูขึ้นมานะคะ เหมือนตู้ไอศครีมอัตโนมัติเลยนะคะ ต่อมาค่ะเป็นไอศครีม light นะคะ แล้วก็มี อ่าพูดพูดถึงว่าเป็นป้ายเมนูแบบไฟนะคะ เหมือนตัวข้างบนเมื่อกี้เลยค่ะ แต่ตรงนี้นะคะจะมี interaction ก็คือเราสามารถซื้อไอศครีมผ่านป้าย หรือผ่านไฟพวกนี้ได้ค่ะ ทั้งป้ายเมนูบอร์ดแล้วก็ไฟที่เป็นรูปนะคะไอศครีมโคนแบบนี้นะคะ กดขึ้นมาปุ๊บนะคะ สามารถซื้อไอศครีมได้เลย เออ ก็สร้างสรรค์ดีนะนะคะ ก็จะเป็น object อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่แบบว่าคุณ icemunmun นะลงมาให้ด้วย Object ตัวต่อมานะคะก็คือ Popsicle Maker ค่ะ ก็คือเครื่องทำไอศครีมแท่งแบบนี้นะคะ หวานเย็นแบบนี้ วิธีการทำงานนะคะเราต้องใส่ไออ่าน้ำแข็งลงไปก่อนนะคะราคาห้า simoleon นะคะ อย่างที่เห็นนะคะพอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็สามารถทำไอศครีมแท่งได้นะคะ ซึ่งไอศครีมแท่งแบบนี้นะคะ ก็มีหลากหลายรสชาติมากมายเลยนะคะ มากันถึง สิบห้า เมนูนะคะ ก็กินกันให้จุใจเลยค่ะ น่ารักมากๆด้วยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ เครื่องทำ Popsicle นะคะ ตัวนี้ไม่จำเป็นจะต้องใช้ภาค Cool Kitchen นะคะ มีแค่ base game ก็สามารถใช้งานได้แล้วนะคะ นอกเหนือนะคะจากเครื่อง Popsicle นะคะที่สามารถทำไอศครีมได้นะคะ เรานะคะถ้าเราลงนะคะสำหรับ mod Food Interaction นะคะ ซึ่งเป็น mod ปฏิบัติการของคุณ icemunmun นะคะ ที่จะทำให้อาหารต่างๆเนี่ยสามารถใช้งานได้ในเกมนะคะ เราสามารถทำไอศครีมผ่านตู้เย็นนะคะ เป็นเมนูแบบนี้แบบในรูปนะคะอ่าซิมของเราก็จะทำนะ เหมือนทำอาหารเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เมนูนะคะซอเบก็เช่นกันนะคะ สามารถทำได้มาถึง สิบห้า เมนูนะคะ เช่นกันนี่อย่างนี้นะคะ ก็เป็นไอศครีมผลไม้นะน่ากินมากเลยนะคะ ทุกคน นะคะ อย่างที่บอกนะคะ เน้นย้ำกันอีกทีนึงนะคะสำหรับไอศครีมจาก Cool Kitchen นะคะ มันจะปรากฏนะคะอยู่ใน object ต่างๆนะคะ ถ้าเรามีภาคเสริมตัวนี้นะคะสำหรับ Stuff Pack Cool Kitchen เนาะนะคะ ตัวนี้ ค่ะ แล้วก็เอกลักษณ์สำคัญเลยนะคะสำหรับคุณ icemunmun นะคะ ก็คือ buff ค่ะ buff ต่างๆ ที่ทำให้ซิมของเราติด moodlet ค่ะทุกคนน่ารักมากนะคะ ก็จะมีทั้ง Energize นะคะ Playful Focus อะไรแบบนี้ Happy นะคะอ่าซิมนะคะ นอกจากจะได้ความอร่อยอร่อยในการกินแล้วนะคะ ก็ยังติด moodlet ด้วยนะคะ ก็มีผลต่ออารมณ์ความรู้สึกของซิมนั่นเองนะคะ น่ารักมากนะคะ เรามาดูวิธีการดาวน์โหลดนะคะ อย่างที่เมื่อกี้บอกไปเมื่อกี้นะคะสำหรับอ่า mod ตัวนี้ค่ะ Custom Food Interaction นะคะ mod ตัวนี้เนี่ยสำหรับเซต mod ไอศครีมเซตนี้นะคะ คือมันแค่เป็น optional ถ้าคุณไม่ลงตัวนี้ไอศครีมนะคะ เมนูต่างๆ มันจะอยู่ใน Object ทั้งหมดที่เมื่อกี้รีวิวมาเมื่อกี้นะ แต่ว่าถ้าคุณมีเนี่ย คุณสามารถทำไอศครีมต่างๆนะคะ ผ่านตู้เย็นนะคะ แล้วก็เตาต่างๆได้นะคะ อ่าแล้วก็ฟังก์ชันที่เหลือตรงนี้เป็น option นะคะสำหรับต้นไม้ต่างๆนะคะ คุณ icemunmun เขาก็จะมีแบบ mod ต้นไม้ใช่ไหมพวก harvestable ต่างๆนะมีส้ม มีมะม่วง มีมะนาวมะพร้าวนะคะ มี cinnamon อะไรแบบนี้คือถ้าอยากจะได้ความสมจริงว่าแบบอยากปลูกผัก แล้วเอาผลไม้ของคุณที่เก็บเกี่ยวได้เนี่ยมาทำไอศครีมก็โหลดได้นะคะ มาเล่นกันสนุกสนุกแต่ว่าถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ตัวดาวน์โหลดตัวนี้ค่ะมี สอง ตัวนะคะ เน้นย้ำตรงนี้อีกครั้งหนึ่งว่าโหลดเพียงตัวใดตัวหนึ่งนะคะโหลดแค่อันเดียวนะคะ ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้นนะคะสำหรับผู้ที่ไม่มี Cool Kitchen นะคะ ให้โหลดตัวแรกค่ะ Ice Moon Moon Frozen Summer Ice Base Game นะคะ ตัวนี้โหลดไปเล่นได้เลยนะคะ ส่วนคนที่มี Cool Kitchen นะคะ ก็จะทำให้เมนูของ Cool Kitchen เนี่ย มันออยู่ใน Object ต่างๆนะ ด้วยนะคะ ก็คือให้โหลดตัวที่ สอง ได้เลยนะคะ Ice Moon Frozen Summer Ice Cool Kitchen ค่ะ นี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับการดาวน์โหลดนะคะ ก็อย่าลืมนะว่าพอแตกไฟล์ปุ๊บแล้วก็เอา mod ทั้งหมดนะคะ ไปใส่อยู่ในโฟลเดอร์ mod นะคะ ให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ gameplay กันนะคะว่าเออ มันจะเป็นอย่างไรนะคะว่าการทำงานเนาะเดี๋ยวเมื่อกี้จะรีวิวให้ดูนะคะ แล้วมันก็จะน่ากินมากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กับ gameplay แล้วนะคะ วันนี้นะคะผู้ที่รับหน้าที่นะคะที่จะเป็นผู้รีวิวนะคะข้าวของต่างๆของคุณ icemunmun สำหรับเซตไอศครีมนะคะ ก็คือปักกี้เองค่ะ <laughs> นะคะ วันนี้อยู่กับปักกี้นะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้าวของต่างๆนะคะ จะอยู่ในโหมดไหนกันบ้างนะคะอ่าไล่มานะคะที่ตัวแรกนะคะ อย่างตัวนี้นะคะไอศครีมบาร์ตัวนี้นะคะ แน่นอนค่ะไอศครีมบาร์นะคะ เพราะว่ามันเป็นบาร์ค่ะทุกคน ลักษณะเป็นบาร์นะคะ สามารถที่เราจะอ่าเฝ้านะคะในตัวส่วนของรถไอศครีมบาร์อย่างนี้ได้นะคะ ก็จะอยู่ในโหมดแรกมันก็จะอยู่ใน Activity นะคะกับ skill นะคะ นี่นะคะก็จะอยู่ในส่วนของบาร์ต่างๆนะคะ ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะก็จะเป็นในส่วนของ Appliance ค่ะ ก็น่าจะเป็นในส่วนของนี้ป่ะนะคะ อืมนี่นะคะนี่เองนะคะ ก็จะอยู่ในส่วนของ Appliance นะคะ เครื่อง Kitchen Appliance ตัวนี้นะคะ ตัวขนาดเล็กนะคะนี่นะคะ ก็สวัสสีค่ะ ก็จะเป็นสีหวานๆค่ะ สีพาสเทลมาเลยนะคะ สีเหมาะกับนะคะ หน้าร้อนนะคะ นี่สีอ่อนๆพาสเทลก็มีสีแบบจัดๆก็มีนะนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็น cart นะคะ อย่างที่เมื่อกี้บอกนะคะ ว่ามันมี สอง แบบนะคะ แบบนี้นะคะสังเกตดูนะคะ ก็จะมีลักษณะไอ้ตรงสีเขียวใช่ไหมคะ มันจะยื่นออกมาอย่างนั้น แต่ตัวนี้จะเป็นแบบเห็นไหมคะ คือมันไม่ไม่จำเป็นจะต้องใช้พวก เอ็น พี ซี มาเฝ้านะคะ เราสามารถกดกินได้เลยเนาะนะคะ สีก็คลับคล้ายคลับคลากันนะคะ ตัวนี้ก็จะอยู่ รู้สึกว่าจะอยู่นะคะใน Appliance เหมือนกันนี่ตัวนี้นะคะเป็น cart นะคะ คือสังเกตชื่อดูค่ะ ว่าตัวนี้คือ cart นะคะ นี่คือ cart นะคะ เป็นรถนะคะ ส่วนตัวนี้เป็นบาร์นะคะ ก็หน้าตามันจะเหมือนกันเลยนะคะ แต่ว่าลองสังเกตดีๆนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นเครื่องขายอัตโนมัตินั่นเองนะคะ ตัวนี้ Automatic Ice Cream Synthesizer นะคะอืมก็จะอยู่ในโหมดเดียวกันค่ะ ก็คือ Appliance เหมือนกันนะคะ ส่วนมากเครื่องครัวต่างๆ คุณ icemunmun จะจัดโหมดต่างๆนะคะ ให้อยู่ในข้าวของเครื่องใช้ที่เป็นครัวอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวัสดสีกันมีอยู่สี่สีนะนะคะนี่ลายน่ารักมากเลย เพิ่งเห็นลายข้างๆนะคะ เป็นสี่ลายแบบนี้นะคะ เออนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเครื่องขายไอศครีมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราโยกมาดูที่ในส่วนของเครื่องประดับตกแต่งนี่นะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ สว่างนิดนึงนะคะ อย่างที่บอกนะคะปักกี้ก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นป้ายใช่ไหมไอศครีมนะคะ เหล่านี้นะคะ ก็จะมีเหมือนรสเมนูต่างๆนะคะ รสชาติต่างๆนะคะ เมนูต่างๆแบบนี้นะคะ เป็นป้ายไฟนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะอยู่ในโหมดของไฟเหมือนกันค่ะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ เป็นโคนแบบนี้เนาะ เป็นไฟนะคะ มาเป็นนีออนแบบคล้ายๆแบบ รูปทรงไอศครีมโคนแบบนี้แล้วก็มีแบบนีออนแบบนี้นะคะสีเยอะมากเลยนะนะคะ สามารถไปประดับตกแต่งได้นะคะ แล้วก็แถมมีฟังก์ชันด้วยนะคะ สามารถซื้อไอศครีมต่างๆ ผ่านป้ายพวกนี้ได้นะคะ อีกอันนึงเป็นรูปเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนเป็นไอศครีมโคนน่ารักมาก นะคะ อันนี้จะเป็นแบบตั้งโต๊ะค่ะ ไฟตั้งโต๊ะนะคะ เออไอศครีมโคนนะคะนะคะพวกนี้ก็จะอยู่ในไฟอยู่แล้วค่ะ ทุกคนค่ะจะอยู่ในโหมดของไฟนะคะ ไฟตั้งพื้นอะไรต่างๆเอ่อตั้งโต๊ะนะคะ ขออภัยค่ะ ตั้งโต๊ะนะคะ ส่วนนี้ก็จะอยู่ในอ่า ไฟที่เป็นแบบผนังนะคะต่างๆ นานานี่นะคะ เห็นไหมคะอยู่ในไฟผนังนะคะ แบบนี้ นะคะ สามารถหาได้ง่าย ๆเลย นะคะ แบบนี้นะคะ หรือนะคะทำการ search ค่ะทุกคนนะคะ เรามีกล่อง search เราต้อง search ค่ะ พิมพ์ไปเลยค่ะว่า ไอศครีมค่ะ <laughs> ง่ายๆเลยนะคะไอศครีมแบบนี้นะคะ เลือก text search for ice cream ค่ะ สิ่งที่มันเป็นไอศครีมที่มันถ้าจะคุณมี mod อื่นๆด้วยนะ มันก็อาจจะติดมาด้วย แต่ว่าแน่นอนค่ะ คุณ icemunmun ก็เลือก keyword นะคะให้ให้เป็นไอศครีมแบบนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเลยสำหรับ mod ของคุณ icemunmun ทั้งหมดนะคะ มันก็จะขึ้นมาเนาะนะคะสำหรับป้ายเปอร์ต่างๆเนี่ยนะคะ หาง่ายค่ะทุกคนไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะคะ โอเค โยกกันมาที่อีกอันหนึ่งค่ะ ตัวนี้ค่ะพระเอกของเราเลยหรือเปล่า <laughs> นะคะสำหรับนะคะ Popsicle Maker ค่ะ ตัวนี้น่ารักกระจุกกระจิกนะคะ อยู่ในโหมดของ S อ่า Appearance นะคะ น่าจะอยู่ใน Appearance เหมือนกัน อันนี้มันโผล่ไปที่ Decorate ก็มีเนาะนะคะ เดี๋ยวเราดู Appearance นะคะ ในส่วนของอ่าอันเล็กๆแบบนี้นะคะ น่าจะมีอยู่นะคะ มีสีมันต้องมีนะคะ <laughs> นี่ไงนะคะนี่นะคะ สามารถเอามาตั้งแบบเคาน์เตอร์แบบนี้ได้เลยนะคะ สวอตสีให้ดูกันนิดนึงสีเยอะมากนะคะ สีน่ารักน่ารักเยอะมากคุณ icemunmun ทำสีมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ ให้ทุกท่านเลือกสรรนะคะ ในการแต่งบ้านได้เลยน่ารักมากนะคะ เรามาดูวิธีการใช้งานนะคะ มาเริ่มต้นกันที่ไอศครีมบาร์กันก่อนเลยนะคะ สังเกตนะคะก็ สำหรับ นะคะคำสั่งนะคะนี่ตรงนี้นะคะจะมี Hide Ice Cream Seller นะคะ หรืออันนี้นะคะ Ten Ice Cream Cart นะคะ เราสามารถเฝ้าได้เองนะคะ แบบนี้อ่ะเดี๋ยวลองดูซินี่เมื่อกี้ก็ไปยืนเฝ้าอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็ให้นะคะซิมตัวอื่นนะคะ มาสามารถซื้อได้นะคะ นี่ซื้อได้ออเดอร์ได้นะคะ แล้วก็สามารถเอาไอศครีมเลยก็ได้นะคะและลักษณะที่ถ้าเราไม่ได้แบบวางไปในที่สาธารณะนะคะ มันก็จะเป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็อีก อันนึงนะคะ เดี๋ยวเราลองมาจ้างกันดูดีกว่าค่ะนะคะ นี่เดี๋ยวให้ตัวปากี้จ้างดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ นี่นะคะมาแล้วนะคะสำหรับพนักงานขายไอศครีมของเราที่เราจ้างไปนะคะเขาก็จะมาที่พื้นที่ที่เรานะคะมีรถ ไอศครีมนะคะ หรือบาร์ไอศครีมนะคะ นี่มาแล้วนะคะเขาก็จะมายืนประจำจุด ตรงนี้นะคะ นี่นะคะเอาปากี้เลือกด้านผิดใช่ไหม นี่นะคะเขาก็จะมี animate ที่คล้ายๆกับบาร์ละค่ะ แล้วเราก็สามารถซื้อขายได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามา นี่อ่า order ice cream นะคะ เป็นอ่าเป็น popsicle นะคะ นี่นะคะ ก็จะมีรสชาติต่างๆ แบบนี้นะคะ สิบห้า รสที่เมื่อกี้รีวิวไปแล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นซอเบก็เลือกที่ order sorbet ได้เลยนะคะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราลองกิน popsicle เนอะสักอันหนึ่งอะกินสตรอเบอรี่เนี่ยพีชสตรอเบอรี่พีชนะคะ เออ นะคะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวปักกี้จะนะคะกำลังเดินไปแหม สบายใจเฉิมเลยนะคะ เออ นะคะ ได้ซื้อไอศครีมกินนะคะ Mod ตัวนี้นะคะสามารถเอาไป adapt ได้นะคะสำหรับกับ mod ของคุณ Little Miss Sam นะคะ จะสามารถเปิดร้านอ่าไอศครีมได้นะคะที่บ้านนะคะ บวกกับ
Uh, Jervoy?
mod ตัวที่ชื่อว่า Live in Business นะคะปักกี้ก็ทำคล้ายๆกันโอ้เอามายื่นให้แบบนี้เลยน่ารักมากเลยอ่ะ
Warga?
อ๋อเอามาวางอ๋อได้ได้ตกลงยืนฝั่งไหนเนี่ย <laughs> อาจจะยังงงงกงๆนะนี่ค่ะปักกี้ก็นะคะ ไปนั่งเออ ไปนั่งกินไอติมนะ ที่ชิงช้าน่ารักไหมนะคะ
Ah,
อ๋อมี brain freeze อ่านะคะ
oh, Grappa. Irvna.
ถ้า action ต่างๆ brain freeze เนี่ยมันจะมากับไอ้นี่ใช่ไหมมันก็จะมากับอะไรนะภาค Cool Kitchen นะคะอ่านะคะสำหรับแบบคนที่เล่น base game อาจจะอาจจะไม่มีแบบ action brain freeze แบบนี้นะคะ
Oh, blue, blue, blue. Ah.
แบบจี๊ดขึ้นสมองอะไรแบบนี้นะคะ เออนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหลังจากที่กินเสร็จแล้วดีกว่าว่าแบบเออ buff มันจะขึ้นไหมนะคะ อย่างที่ปักกี้แบบเออบอกในรายละเอียดไปตอนตอนต้นนะคะ โอ้กินนานมากเลยเหมือนกันนะเออแต่น่ารักมากเลยนะคะ แบบเหมาะกับหน้าร้อนสดใสซาบซ่านค่ะ นี่นะคะ กินเสร็จแล้วนะคะ สังเกตเลยค่ะ
Ooh,
นี่
Mal.
นะคะ ติด moodlet นะคะ Strawberry Pop นะคะ หลังจากที่กิน Popsicle คือหวานเย็นลงไปแล้วนะคะ Taste the Sweet นะคะ Chill and Playful Popsicle นะคะ ก็ติด Playful สนุกสนานนะคะ แล้วก็ติดในส่วนของ Energize ด้วยเป็น Delicious Popsicle นะคะ ก็เป็นไอติมที่สุดแสนอร่อยอะไรแบบนี้นะคะ น่ารักมากนะคะ ก็ติด moodlet อย่างละเท่าไหร่สองชั่วโมงนะคะสองชั่วโมงมากินแล้วอารมณ์ดีนะ เออ ในส่วนนะคะของ Object นะคะ ตู้ไอศครีมอัตโนมัตินะคะ เมนูจะเหมือนกันค่ะ ก็จะขึ้นมาสามารถซื้อได้เลยนะคะ ซื้อซอเบได้นะคะ ซื้อไอติมหวานเย็นนะคะ popsicle ได้ แล้วก็ไอศครีม bowl กับไอศครีมโคนตรงนี้นะคะสำหรับผู้ที่มีภาค Cool Kitchen นะคะ ก็จะขึ้นเมนูมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ปักกี้ไปลองช้อปปิ้งดูนะคะอ่ะปักกี้กดให้ดูหน่อยสิคะอ่ะ นะคะนี่นะคะไอติมพวกนี้นะคะนี่ Blue Moon นะคะเนี่ยเชอร์รี่ไอศครีมนะคะนี่เป็นไอศครีมจากภาค Cool Kitchen นะคะก็สามารถซื้อได้นะคะโอเค แล้วก็เหมือนกันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอ่า popsicle แล้วก็เดี๋ยวเราย้ายไปดูตรงนี้นิดหนึ่งปึ๊บนะคะสำหรับป้ายต่างๆก็สามารถนะคะซื้อได้เหมือนกันนะคะ เก๋ไก๋มากเลยนะคะ มาในรูปแบบป้ายไฟก็ได้นะนี่เมนูนะคะ นี่ซื้อได้นะคะ แล้วก็มีฟังก์ชันสำหรับการเปิดปิดไฟได้ด้วยนะนะคะเนี่ยได้นะคะ ปรับแสงไฟได้ด้วย เออเอาสินะคะตัวโคมไฟที่ตั้งโต๊ะนะคะ ก็เป็นแบบนี้เหมือนกันค่ะนี่นะคะ ขึ้นมาเหมือนกันเลย เป็นค่อนข้างเป็น mod ที่มีประโยชน์มากๆเลย แล้วก็สามารถสร้างสรรค์นะคะ เป็นแนวทางในการเล่น gameplay ที่หลากหลายได้เลยนะ มาดูนะคะสำหรับเครื่องทำนะคะหวานเย็นหรือ Popsicle Maker ตัวนี้นะคะ ว่าการทำงานเป็นอย่างไรนะคะ ก็คลิกปุ๊บนะคะ ก็นะคะก็จะขึ้นเมนูประมาณนี้มี Make Party Pack นะคะ of อ่า Popsicle from Fridge นะคะ อันเนี้ยมันจะเป็นเมนูสำหรับการทำนะคะ หวานเย็นโดยที่เราจะต้องทำแบบในแบบตู้เย็นนะคะ ต้องมีตู้เย็นนะคะ ส่วนตัวนี้คือทำกับเครื่องนี้ค่ะ คือ Fill with Ice นะคะ ใส่น้ำแข็งไปก่อนนะคะห้า simoleon นะคะ ตัวนี้ก็ Open ได้ค่ะ ไว้เปิดใส่พวก ingredient ต่างๆ ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีประโยชน์เหมือนกันนะสำหรับแบบการใส่อะไรอย่างเงี้ยลงไปนะคะ มันก็จะดึงของที่เป็น ingredient ของเรานะคะ ไปทำได้เลยนะคะ ประมาณนั้นอ่ะแล้วก็นะคะ เดี๋ยวเราลองใส่น้ำแข็งลงไปก่อนนะคะ นี่การทำงานนะคะ เริ่มต้นใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ นี่ ใส่ปุ๊บนะคะ ก็สามารถเลือกได้ สอง อย่างใช่ไหมว่าจะเป็นซิงเกิลนะคะ สามารถทำเป็นแท่งเดียวก็ได้แบบนี้นะคะ จะทำได้ต่อการเติมน้ำแข็งหนึ่งครั้ง ห้า แท่งนะคะ ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราลองเลือกอ่า watermelon ก็ได้มั้งคะเมื่อกี้เราใส่ watermelon ไปไหมอ๋อมันมันไม่นับใช่ไหมเดี๋ยวนะอืมมันก็จะแล้วแต่เลยนะอ่ะเดี๋ยวเอารสแบบ เราสามารถทำได้เลยบลูเบอร์รี่วานิลาอ่ะบลูเบอร์รี่วานิลานะคะอ่ะเนี่ยค่ะทำได้เลยแล้วทำเร็วด้วยนะ <laughs> ทำแล้วก็เอานำไปรับประทานต่อไปเลยแบบนี้นะคะอ่ะปักกี้มัมมัมอีกแล้วนะคะนะคะ โอเค
Oh, Graffa.
เดี๋ยวเรานะคะไปดูอีกอันนึงนะคะ ตัวนี้นะคะสำหรับ Make Party Pack นะคะ of Popsicle from Fridge นะคะ ตัวนี้มันจะมาเป็นชามค่ะทุกคน มันจะมาเป็นถ้วยใหญ่ ๆ เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอเน้นย้ำว่าถ้าสมมติว่าคุณนะคะ เปิดมาแล้วไม่เจอเมนู เอ๊ะทำไมไม่เจอนะคะ จะบอกว่า skill ที่ต้องใช้นะคะสำหรับเครื่องทำไอไอศครีมนะคะ ตัว Popsicle ตัวนี้นะคะ ก็คือ Gourmet Cooking นะคะ ไม่ใช่ Cooking ธรรมดานะคะ ต้องเป็น Gourmet Cooking นะคะ สังเกตดูจะมี skill ขึ้นตรงนี้นะคะ หนึ่ง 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 นะคะ ก็คือไม่ได้ใช้เยอะแยะอะไรทุกคนใช้แค่หนึ่งเองนะคะ Gourmet Cooking นะคะ ต้องมีขั้นหนึ่งก่อนนะคะ ไปเรียนมาก่อนไออ่าแล้วเมนูต่างๆ มันจะขึ้นมานะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองเลือก banana นะคะเออ Popsicle นะคะอ่ะดูซิว่ามันจะทำยังไงนะคะ ในลักษณะที่อ่าเป็นลักษณะถ้วยใหญ่ถ้วยใหญ่เลยนะคะตามปักกี้ไปจ้ะ <laughs> นะคะอืมนะคะสังเกตดูนะคะก็จะหยิบนะคะ ingredient นะคะลักษณะการอ่าเตรียมนะคะ เตรียมเมนูนะคะ นี่นะคะกับตู้เย็นค่ะ นี่สับกล้วยใหญ่เลยนะคะ เออ เออ เออนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ปรืดเออน่ารักมากเลยนะคะสำหรับเนี่ย animate ในการแบบว่าทำข้าวทำของทำไอศครีมต่างๆนะคะ คุณ icemunmun ทำมาแบบเนียบเนียบอะค่ะเมื่อกี้คิดว่าเนียบมากนะคะ นี่นะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็เป็นไอศครีมที่สามารถแปะเสิร์ฟนะคะ สามารถให้แบบ คนในครอบครัวมารับประทานได้เลยนะคะะเดี๋ยวให้ลูกสาวปักกี้มากิน นะคะ สำหรับนะคะเมนูซอเบต์แล้วก็ไอศครีมนะคะที่มาจากภาค Cool Kitchen นะคะ ก็อยู่ในตู้เย็นค่ะทุกคนนะคะ กดไปที่ตู้เย็นนะคะ แล้วก็เลือกที่ Custom Food นะคะ ตัวนี้นะคะเมนูก็จะขึ้นมา โดยที่ทุกคนนะคะจะต้องลงอย่าลืมลง mod Food Interaction นะคะ ถ้าอย่างนั้นก็ไม่ขึ้นนะคะ กดที่ Custom Food ค่ะ เลือกนะคะไปที่ Grab Ice Cream ค่ะ นี่ปุ๊บนะคะ เมนูก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ ก็จะมีเมนูนะคะเนี่ย พวกเลมอนเจลาโต้เนี่ย พวกนี้จะมากับ Cool Kitchen นะคะ แล้วก็เลื่อนลงไปเรื่อยๆค่ะ เนี่ยเยอะมากเลยนะคะไอศครีมแหมจะเอาแบบไหนนะคะ นี่นะคะ เมนูซอเบต์ต่างๆ จะอยู่ในนี้ค่ะสตรอเบอรี่ซอเบต์นะคะพีชซอเบต์นะคะ เป็นเมนูที่มากับ mod ตัวนี้นะคะ นี่ watermelon นะคะอ่ะเดี๋ยวเราเลือกสัก เมนูหนึ่งนะคะ ที่มาเป็นซอเบต์ดีกว่านะ เป็น lime sorbet ไหมมะนาวเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดนะคะ นี่ นะคะ แล้วซิมของเรานะคะ จะตรงไปที่ตู้เย็นเลยค่ะ และหยิบมันออกมากินได้เลยค่ะท่านผู้ชมนี่นะคะ วันนี้ปักกี้กินไอติมเยอะมากเลยนะคะ <laughs> ค่ะนี่
Web Mabiza Shivu. <sighs>
นางบ่นค่ะ แมวข่วนเฟอร์นิเจอร์นะคะ นี่นะคะ น่ารักมากนะคะ ไอศครีมนี่ลูกสาวก็กิน banana นะคะ กล้วยนะคะ กล้วยหวานเย็นนะคะ นี่น่ารักมากเลยเห็นไหมทุกคนนะคะ mod นี้น่ารักมากนะคะสำหรับการใช้งานก็ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ยากเลยด้วย นะคะ ก็เหมาะสำหรับผู้ที่นะคะ ไม่มีภาค Cool Kitchen นะคะ ก็สามารถที่จะเล่นได้ด้วยนะคะ ก็คือไอศครีมเมนูต่างๆเนี่ยคุณ icemunmun เขาแพ็คมาให้แล้วนะคะ ก็สามารถซื้อได้ผ่าน ผ่านแบบอย่างนี้ได้เลยนะคะ แต่ใครที่แบบว่ามี Cool Kitchen นะคะ ก็จะมีเมนูในส่วนของแบบเราไม่ต้องไปทำกับเครื่อง Cool Kitchen นะเนาะไม่ต้องทำอ่าไม่ต้องไปทำกับเครื่องไอศครีมแบบเนี้ยเนี่ยเครื่องไอศครีมตัวนี้คือแบบกลายเป็นแบบ <laughs> รวบไปแล้วนะคะ แบบว่าไม่ต้องไม่จำเป็นต้องตั้งก็ได้เราสามารถแบบเนี่ย grab ออกจากตู้เย็นได้เลยเก๋มากเลยทุกคนก็ปรับเปลี่ยน gameplay ให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เออเมื่อกี้ก็คิดว่ามันเป็น mod ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ โอเค นะคะสำหรับวันนี้นะคะปักกี้คิดว่า น่าจะเป็นทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับ การรีวิว mod นะคะไอศครีมประจำเดือนกรกฎาคมนะคะของคุณ icemunmun นะคะ หวังว่าถ้าใครถูกใจนะคะ ก็สามารถไปตำได้เลยค่ะทุกคนเพราะว่าเป็น mod ที่ทำให้ gameplay ของทุกท่านเนี่ยสนุกสนานขึ้นแน่นอนค่ะปักกี้ confirm นะคะ <laughs> วันนี้นะคะ โอเค ยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวปักกี้จะลง ในส่วนของลิงก์ต่างๆไว้ใน description เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ถ้าผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็สามารถ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ มาคุยกันเมาส์กันค่ะทุกคน วันนี้ปักกี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย เวลาที่คลิปสนุกๆของปักกี้มาถึงเนี่ย ทุกคนจะได้รับชมก่อนใครเลยค่ะ